หน้ามันแบนแบบว่าถ่ายรูปแล้วมันไม่สวยอ่ะหนูรู้สึกว่ามันพอมันแบนแล้วรู้สึกแบบเหมือนมันมันใหญ่ไปหมดเลยอะไร
อื ม อ๋อก็เลยอยากเสริมเพื่อให้แบบมันดึงมิติขึ้นให้หน้าเรียวๆใช่ไหมโอเคแล้วมีทรงที่อยากได้ไหมคะ
อ่ะ มีเป็นแบบทรงใบเฟิร์นอะไรเงี้ยแบบ slope ปลายพุ่งอะไรเงี้ย
ใบเฟิร์นอืมโอเค
แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเข้ากับหน้าหรือเปล่า
หน้าเราไหม จริงๆใบเฟิร์นได้สบายเลยนะดูมีมิติหน้าเรียวเล็กลงอ่ะเอ่อทำพุ่งกว่าใบเฟิร์นนิดหนึ่งอ่า
อืม
ใบเฟิร์นเขาจะแบบจิ้มลิ้มอ่ะแบบพอดีหน้าเลยแต่ว่าถ้าหนูอ่ะแบบเดิมอ่ะหนูอยากให้มันแบบมีมิติขึ้นเพราะหนูอ่ะตาก็สวยเออให้มันแบบมีความคมขึ้นนิดนึง
อ่ะ อืม
อ่ะเนาะ
Tonight is the night, babe. 도레미파솔라시도 민호처럼 내 맘 넘어가는 중이야. 도레미파솔라시도 도리표인가 봐. 계속 너만 찾아. Baby, will you play with me?